สมมติย้อนย้อนกลับไปที่ตัวพี่ก็แล้วกันเมื่อก่อนตอนเริ่มต้นเลยคือแบบ คือเริ่มต้นเราไม่มีเงินทุนเราไม่มีความรู้และถามว่าแล้วเราจะทำได้ยังไงมันมันไม่ใช่ใช้ทรัพยากรภายนอกแล้วแต่มันเป็นการที่ใช้ทรัพยากรภายในคือเหมือนปลุกปลุกไฟปลุกยักษ์ในตัวเองขึ้นมาพี่มองหน้ากระจกแล้วพี่ก็บอกกับตัวเองว่ากูทำได้ กูเก่งกูสุดยอดคนอื่นทำได้กูก็ทำได้ดีวะ ทุกคนมีแขนมีขาเหมือนกันมีสมองเหมือนกันและคนอื่นทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้บอกกับตัวเองพูดกับมันซ้ำๆย้ำๆทำทุกวัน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  จริงๆถ้าเกิดว่าในการทำธุรกิจอ่ะพี่มองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคืออุปสรรคและปัญหาทุกคนเจอเหมือนกันหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราเหมือนเจออุปสรรคเจอปัญหาหรือเริ่มท้อแท้แล้วว่าควรจะเปลี่ยนยังไงข้อที่หนึ่งเลยคือถ้าเกิดควรจะเปลี่ยนนะควรจะเพิ่มพลังให้กับตัวเองบางครั้งอ่ะเวลาที่เราเจอปัญหาต่างๆสังเกตหรือเปล่าว่าเราจะมีเสียงในหัวหรือเราจะพูดกับตัวเองว่าอะไร ฉันทำไม่ได้หรอกแย่แน่เลยหนักกว่านี้แน่เลยเจ๊งแน่เลยล้มเหลวแน่เลยมันจะมีคำพูดที่แบบคำพูดลบๆอะที่เรามันไม่ใช่คนอื่นบอกกับตัวเรานะแต่มันเป็นตัวเราเนี่ยแม่งบอกกับตัวเองอันนี้ยิ่งหนักเลยคนอื่นบอกกับตัวเราไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอเราบอกกับตัวเองเนี่ยมันแบบมันทำให้พลังทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายมันแบบมันหมดอะแล้วมันห่อเหี่ยวเราไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไรต่อไอเดียต่างๆมันไม่มีอะไรที่จะผุดเข้ามาเลยมีแต่ความห่อเหี่ยวมีแต่ความแบบท้อแท้ความสิ้นหวังวิธีการเปลี่ยนก็คือให้เรา self-talk คือการพูดกับตัวเอง พูดพูดในเรื่องอะไรพูดในเรื่องที่มันเป็นบวกพูดอะไรที่มันให้พลังและให้กำลังใจตัวเองเช่นสมมติย้อนย้อนกลับไปที่ตัวพี่ก็แล้วกันเมื่อก่อนตอนเริ่มต้นเลยคือแบบเราไม่มีเงินทุนเราไม่มีความรู้และถามว่าแล้วเราจะทำได้ยังไงมันมันไม่ใช่ใช้ทรัพยากรภายนอกแล้วแต่มันเป็นการที่ใช้ทรัพยากรภายในคือเหมือนปลุกปลุกไฟปลุกยักษ์ในตัวเองขึ้นมาพี่มองหน้ากระจกแล้วพี่ก็บอกกับตัวเองว่ากูทำได้ กูเก่งกูสุดยอดคนอื่นทำได้กูก็ทำได้ดีวะทุกคนมีแขนมีขาเหมือนกันมีสมองเหมือนกันและคนอื่นทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้บอกกับตัวเองพูดกับมันซ้ำๆย้ำๆทำทุกวัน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 มันจะเริ่มเปลี่ยนความเชื่อภายในเราจะเริ่มมีพลังกายขึ้นมีพลังใจขึ้นจะเริ่มแข็งแรงขึ้นข้อที่สองก็คือปรึกษาคนเก่ง คือถามคนเก่งหรือหาความรู้กับคนเก่งบางครั้งบางคนมีอีโก้ไม่กล้าถามกลัวถามและดูโง่กลัวถามและดูไม่ฉลาดอายคนอื่นเขากลัวคนอื่นตัดสินคุณก็ย่ำอยู่กับที่คุณก็ไม่ไปไหนอ่ะพี่ไม่สนใจเลยนะตอนแรกนะพี่แม่งถามหมดเลยบางคนอายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่าพี่ยกมือไหว้พี่เรียกพี่เพราะอะไรเพราะเขาให้ความรู้กับเราถามหมดแล้วแต่คุณจะว่าเราโง่ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ผมยังไม่มีความรู้จริงๆแต่หลังจากที่โง่ในตอนที่ถามพอได้คำตอบเสร็จฉลาดขึ้นทันทีเลยถามไปเถอะอยากรู้อะไรถามถามถามบางครั้งเราไม่ได้เจอตัวตัวกับคนที่เก่งๆเนี้ยพี่จะมี Facebook คือพี่จะติดตามแต่คนเก่งๆพี่จะทักไปถามเลยพี่ครับผมเอ่ออยากปรึกษาแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นผมกำลังทำธุรกิจแบบนี้ถามว่าแน่นอนไม่ใช่ทุกคนที่ให้คำตอบไม่ใช่ทุกคนที่เอ่อให้ความรู้กับเรามีทั้งให้และไม่ให้บางคนก็ไม่สนใจบางคนอ่านและไม่ตอบ บางคนก็ว่าเราก็มีแต่สิ่งที่สำคัญคือเราไม่สนใจใครที่เขาว่าเราใครที่เขาเอ่อไม่ให้ความรู้กับเราก็ไม่เป็นไรมันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ใครที่ให้ความรู้กับเรานั่นคือเป็นโอกาสนั่นคือครู บางคนที่พี่ยังจดจำจนถึงวันนี้แบบโอ้โหถ้าไม่มีเขาในวันนั้นเขาไม่บอกเราไม่สอนเราในวันนั้นก็จะไม่มีเราในวันนี้อย่างแน่นอนข้อที่สามหลังจากเราหาครูหรือหาคนที่เขาเก่งๆถามเขาแล้วข้อที่สามก็คือการลงมือทำพอเริ่มมีความรู้แล้วเราก็ต้องลงลงมือทำต่อถ้าเกิดว่ามีความรู้หรือเริ่มมีพลังกายพลังใจที่ดีแล้วยังนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆยังกลัวกลัวกล้ากล้ารอ perfect รอสมบูรณ์แบบก็เหมือนเดิมย่ำอยู่กับที่ให้ทำไปก่อน ทำทำทำคือมันอันนี้ความหมายคำว่าทำทำทำเนี่ยคือมันความหมายมันลึกซึ้งมากเลยนะเราสังเกตว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเลยนะส่วนใหญ่แม่งทำรัวๆเลยคือทำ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 บางครั้งที่เราทำในครั้งแรกมันมันก็ยังไม่สำเร็จหรอกมันก็จะเจอบันไดแต่ละขั้นแต่ละขั้นทุกครั้งที่เอ่อทำหรือเจออุปสรรคเจอปัญหามันทำให้เราเก่งขึ้นเรียนรู้ได้มากขึ้นข้อที่สี่ข้อสุดท้ายเลยคือการเอ่อให้ประโยชน์กับคนอื่นหลังจากที่เอ่อเรามีพลังกายมีพลังใจมีความรู้และลงมือทำแล้ว ถ้าเราให้ประโยชน์อะไรกับคนอื่นเช่นเราขายสินค้า ถ้าเราจ้องแต่จะขายจ้องแต่จะเอาเงินลูกค้าจ้องแต่จะแบบเอาเปรียบลูกค้าสุดท้ายมันไม่ระยะยาวมันไม่ยั่งยืนลูกค้าเขารู้เมื่อไหร่ถ้าเขาคือมันเป็นปกติแหละที่แต่แบบมันเป็นปกติที่เราขายของแต่ถ้าเราจะสร้างความแตกต่างหรือทำให้ไม่เหมือนกับคนอื่นมันต้องไม่ใช่การขายเพราะทุกคนก็ขายเหมือนกันหมดแต่เราก็มองไปที่ลึกไปมากกว่าการขายคือการให้ประโยชน์ให้ประโยชน์อะไรที่มันลึกซึ้งให้ประโยชน์อะไรที่มันแบบลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุดอะถ้าเกิดคุณจ้องจะเอาแต่เงินนั่นแหละลูกค้าเขาก็จะรู้สึกว่าคุณเอาเปรียบเขาหรือบางครั้งเราก็จะเอาเปรียบเขาจริงๆก็ได้เพราะเรามองแค่เงินมองแค่กำไรแต่ถ้าเกิดเรามองว่าเราจะให้ประโยชน์ลูกค้าเขาจะรับรู้ได้ด้วยใจเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย คือร้านนี้คนนี้แม่งขายของแม่งบริการดีมากแม่งให้สินค้าดีมากคุณภาพดีมากแม่งแบบใช้ใจอ่ะแล้วลูกค้าเขาจะบอกปากต่อปากแล้วคนเหล่านั้นก็จะซื้อของคุณซ้ำๆอ่ะเขาจะไม่ไปไหนหรอกเพราะฉะนั้นหลักๆเลยถ้าเกิดว่าเอ่อทำสี่ข้อนี้พี่รับประกันเลยคือแบบเราจะมีไฟปลุกไฟในตัวเองมีพลังกายมีพลังใจที่แข็งแรงแล้วก็ลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จตามตั้งใจแน่นอน